ผมมาดีขนาดไหน คิดว่าแม่ผมรู้สึกไง ผมแม่งโคตรเจ็บใจแบบสุดๆ แบบโอ้โหกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ผมใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตของผม โดยให้พ่อแม่ครอบครัวผมพี่สาวผมพี่ชายผมมีแต่ภูมิใจในตัวผม ไม่เคยให้ต้องผิดหวังในตัวผมเลยสักครั้งเดียว ผมพยายามทำทุกอย่างอดทนทุกอย่าง ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรผมเก็บไว้คนเดียวผมสู้แล้วผมผ่านไปคนเดียว เพื่อไม่ให้พ่อแม่ผมเสียใจกับผม ไม่ให้พ่อแม่ผมเสียใจเพราะผม ถ้าไม่ต้องร้องด้วย ผมจะไม่ร้องไห้ เวลาพูดบอกพูดอย่าร้องดิเป็นคนทำเองอะร้องไห้ทำไมร้องไห้คนก็ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม ผมแค้นมาก ผมรู้สึกว่าเฮีย การแต่งงานของผมในชีวิตหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเอ้ยผมตัดสินใจถูกต้อง ผมอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ผมอยากให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุข ผมอยากเลี้ยงเด็กคนนี้ผมอยากเป็นพ่อที่ดีอย่างพยายามสร้างตัว สร้างทุกอย่างในสถานการณ์ที่โคตรติดลบทุกคนชี้หน้ามาบอกว่ายิวแม่งไม่ดีในตอนนั้นนะตอนที่ผมเปิดตัวกับเจน ผมผ่านตรงนั้นมาจนถึงตอนเนี้ยเพื่อให้ ผมเป็นพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นพ่อที่ดีให้ลูก ผมเป็นสามีที่ดีให้เมียผมเป็นลูกที่ดีให้พ่อแม่ แต่คนคนหนึ่งแม่งทำลายผมขนาดนั้น พูดได้ยังไง ทำลายทุกอย่างที่ผมสร้างมาเลยคำพูดนั้นนะรู้ไหมการที่ทำให้แม่ผมเสียใจคือการทำลายทุกอย่างที่ผมสร้างมา เพราะผมทำทุกอย่างเพื่อแม่ผมเสียใจเลย แม่ผมเสียใจมาก แล้วแม่บอกผมด้วย ที่ผม โมโหคือ แม่ผมเก็บไว้ตั้งนาน กว่าจะบอกผมไม่บอกผมด้วยพี่สาวเป็นคนบอก พี่นกเป็นคนบอก พูดแบบเนี้ยแล้วจะให้ผมรู้สึกยังไงกับคนนี้
อยากอยู่กับป๊าป๊าก่อนนะ อยู่กับป๊าป๊า
มาลูกมา
อยากอยู่กับป๊า
อันนี้คือมุมของผมอะ สิ่งที่ผมเจอแล้วผมอยากพูดมานานแล้ว
เย้ เย้
ทีเนี้ย คิดเอาเองว่าถ้าเป็นคุณคุณจะพูดยังไง
เครื่องนี้แบบหมุนนะพ่อ
ใช่กับลูก
แบบหมุนตอนที่อยู่เล่น อาคินอาคิน อาคิน
ผม
อาคิน
อดทนขนาดไหน ถึงผ่านตอนนั้นมาได้โดยที่ไม่ทำอะไร
อาคิน
คนข้างตัวแกตอนนั้นผู้ชายคนนั้น
อาคิน
ยังมีจิตสำนึกนะยังโทรมาขอโทษผมยังมาขอโทษผม
คิน
ว่าแบบเอ้ยทำไปเพราะว่า พูดไปเพราะโดน
คิน
ป้าคนนั้นปั่นหัว
อะไรอ่ะพ่อ
นั่นไงเพิ่ม ปตุด
ปุ๊บ
อันนั้นได้ลูก
I am เลย
แต่แกไม่เคย ผมไม่เคยได้รับคำขอโทษไม่ว่าจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ติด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 
ตอนนั้นแกและคนรอบข้างแกชี้หน้ามาที่ผมแล้วบอกว่าผมคือตัวที่ทำให้ชีวิตพวกเขาพัง
ติด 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 ติดติด ติด ติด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 
ทั้งนั้นที่สิ่งที่ผมทำ
ติด ติดติด
คือ ทำให้เจน
ติด ติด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 
อยากทำให้เจนมีความสุขมากขึ้น
ตอนตีจุงเชียบจงเชียมจมตี
อยากทำให้เราเป็นครอบครัวที่ดีลูกมีความสุข
จมเตรียมจมจี เตรียม
แต่สิ่งที่ผมโดนเขาว่าคือ
นม จมตี
เป็นคนเหี้ยที่ทำให้ลูกเขาเปลี่ยนไป
หาผู้ใหญ่ทางนะ จมตีจมตี
เพราะว่าก่อนนี้ผม
มาหนึ่งสองสามสี่
แกใช้วิธีนี้กับเจนมาได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จมตีจมเตี้ยง
พอมีผมเจนแข็งแกร่งขึ้นเจนฉลาดขึ้นพอที่จะหลุดพ้นจาก
จมตี จมเตี้ยง จมตีจมเตี้ยงจม
เกม จิตวิทยาความกตัญญู
จมเตี้ยงเจ้าจนหาเดอเซอร์สภา
ที่เจนแคปลงคำพูดนั้นคือคำพูดดีนะ
สภาได้สอง
คือคำพูดที่ผ่านการ
ไปแล้วและผียาเสือ
เสแสร้งแล้ว คำพูดจริงๆที่พูดกันไม่ใช่พูดแบบนั้น
เขาบอกว่าจะอยู่คู่กัน
เต็มไปด้วยคำหยาบ
จะสูงแน่เลย
และ พูดยังไงก็ได้ให้เจนเจ็บที่สุด จนเจนต้องยอม จ่ายตังค์เพื่อซื้อความรัก มันคือสิ่งที่ใช้กับเด็กคนหนึ่งได้มาตลอดเพราะว่าเด็กคนหนึ่งโตมาแบบนี้ มันถึงใช้ได้ แก้ยากสุดๆแก้ยากสุดๆ มันฝังรากลึกในแบบจิตใต้สำนึกแบบ วิธีที่ผมแก้คือ ให้เขาเรียนรู้โลก กว้างจริงๆว่ามันมีอะไรบ้าง มันมากกว่านั้นมาก โลกเราจริงๆมันมีมากกว่านั้น แก้ไปจนถึง ให้เขารับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเขามีค่ามากกว่านั้นชีวิตเขามีค่ามากกว่านั้น
ติดอันนึงอยู่ไหน
เขาสมควรได้รับความสุขเขาสมควรและก็มีสิทธิพื้นฐานมากในการหาความสุขของตัวเอง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวสิ ตรงบันไดดีๆตกอุ้ยมันน้อยไม่ใช่มีบันได ให้สไลด์ กระโดดไปเดี๋ยวกระโดดก็ได้โอ้ ไป
และทั้งหมดที่ผมทำมา
กระโดดไปตรง
ทั้งหมดที่ผมทำมา
ถ้าตรงเนี่ยมันจะเจ็บตึงตึง
ผมทำมาแบบเงียบๆผมสู้
ตรงนี้สิ ไม่ได้เพราะว่ามี
ในขณะที่จิตใจผมเป็นแบบนั้น
ที่ไม่ได้
ในขณะที่ผมเจอเรื่องแบบนั้นผมก็สู้ผมก็
ตึง ตึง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 ตึ
ทำธุรกิจ ทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่สามี มาดีตลอด
ง เดชเด
ไม่เคย นอกใจเลยสักครั้งเดียว
ช
ไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักขนาดไหน นอนหันหลังให้กี่ครั้ง ซึ่งที่มันแย่กว่านั้นที่ผมรับไม่ได้คือ ผมหวังดีกับเขา ผมพยายามทำให้เขาแบบหลุดพ้นจากอะไรแบบนั้น แต่
โอ้ย
ที่มันยากนะคือ สุดท้ายเขาเป็นแม่ลูกกัน เขารักกันมาก เจนรักมากอีกคนไม่รู้ แต่พอผมทำอะไรแบบนี้ เขาก็ขอ แล้วเขากลายว่าเขาทะเลาะกับผมเขาก็โกรธผม ผมก็กลายเป็นคนผิดทั้งสองฝั่ง กลายเป็นผมที่ กูไม่น่ามายุ่งยี่อะไรเลยของกูก็ดีอยู่แล้ว กูมีความสุขมาก กูช่วยเพราะกูสงสาร กลายเป็นผมคือผิดเต็มประตูทั้งสองฝั่ง มีแต่เสียกับเสีย <laughs> ผมแม่งรู้สึกบ่อยมากว่าแบบไอ้เหี้ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะ กูมาทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรอยู่วะชีวิต แล้ว ที่ว่าทำให้ผมแบบ คิดได้ทุกครั้งคือหยุดจินพิจายาหันไปมองลูก ไม่คิดได้ ต้องยิ้ม <laughs> อาบน้ำไป
มา พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าใครอยากกินพิซซ่าบ้างคะ
จริง
พิซซ่าชิ้นหนึ่งค่ะ กระบาด พิซซ่า ใครอยากกินพิซซ่าจ้ะ
สู้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องป๊าป๊าค่ะต้องคนหล่อ
เอาเหรอ โอเคค่ะว่าอยากกินค่ะขายยังไงคะพิซซ่า
เนี่ยนี้ค่ะมีหลายชิ้นเลยค่ะ
เอาอันนี้หนึ่งชิ้น กี่บาทคะ
ต้องกินสองแบบนี้ค่ะ กินแบบนี้เลย ทั้งอันไปเลย
เมื่อวานผมเพิ่งพูดกับน้องคนหนึ่งก็ถามว่าพี่อยู่เป็นไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหนตอนมีลูก ผมว่าผมผ่านความสุขมา
ต้องหยิบ อันดับชิ้นค่ะต้องหยิบแบบนี้
เพราะผมผ่านความสุขมาทุกรูปแบบเลยไม่ว่าความสุขแบบไหน ผ่านมาเยอะมาก จนผมมาพบเจอว่าความสุขที่มันที่สุดขอบคุณน้องขวัญนะครับความสุขที่มันสุขที่สุด
แม่
คือความสุขที่ได้กอดลูก
มันต้อง เอ้ย
คือความสุขกับลูก
ต้องหยิบทีละอันนะ
คือสุขกว่าสุขทุกอย่าง
หยิบทีละอันได้นะเพราะว่าเด็กหล่น
ค่ะ มันทำให้เราหยุดได้ทุกอย่าง
ใครอยากกินคะใครอยากกิน
ป๊าป๊าค่ะ
พิซซ่าอร่อยอร่อยไม่รู้ว่าอยากไม่ได้ค่ะต้องคนหล่อ
เออ พี่สุก็อยากกินค่ะแล้ว
อยากกินค่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องคนหล่อ
อืม
พี่สุเป็นผู้ชาย
อ่ะ มันคือแป้งป๊าป๊า
ไม่ได้ต้องคนหล่อคนนี้
นี่แล้วขอคนนี้
ใครอยากกินแข่ง
นี่ค่ะ แป้งนี้นะครับนี่ที่ยูจินถือ แป้งพับยิววอนแป้งที่ทำให้เราหน้าขาวเนียนใสสว่าง
นี่ค่ะนี่เอา
ไม่เบลอเอ้ยไม่มัน เบลอรูขุมขน
นี่ของป๊าป๊าค่ะนี่ของป๊าป๊า
นี่เฉดสีฟ้าทำให้ผิวเราไม่เหลือง
ทีละชิ้นนะคะ ทีละชิ้นนะคะทีละชิ้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อันเนี้ย499 บาทค่ะแต่ว่าในไลฟ์อ่ะเหลือ 300
ทีละชิ้นละชิ้นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เอามารวมได้เลย
โอเคบอกเขาว่า
มันเป็น
300 บาทค่ะ
200 บาทค่ะ
จิ้มตะกร้าตรงนี้ค่ะ
กินแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ทาหน้าได้แบบนี้ค่ะ
ทำมั่งได้เลยค่ะ
ทาหน้าแบบว่า ตรงนี้ค่ะ
ฟ้า ลูกค้าหยิบทีละคนนะคะ
ลูกค้าค่ะ ทีละคน
ทีละคนนะคะ ใครอยากกินเบอร์เกอร์มากคะไม่ได้ค่ะ ต้องคนหล่อค่ะ
<laughs> ป้าเป็นคนอะไรคะ
คนหล่อ
มันขึ้นหล่อ หล่อที่จูดนาย
ในโลก
เย
หยิบ้ทีละชิ้นแบบนี้ค่ะก็กินได้เลย
อืม
กินกับผักนะคะ
อืม
ทีละชิ้นนี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ ถ้
เนี่ยคิดดูว่าพลังของพ่อแม่มีผลต่อลูกขนาดไหน
ากินแบบของเล่นเสร็จแล้วเรา ถ้าเสร็จ
ก็ไม่แปลกใจหรอกบางเด็กเด็กถึงโตมาฝังใจขนาดนั้นนะ
ถ้าเอามาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเอามานี้เอาได้มาผสมได้เลยค่ะ
ขนาดคนไม่หล่อยัง
ใครอยากเอาเบอร์เกอร์คะ
ลูกยังปลูกฝังลูกจนลูกบอกว่าหล่อได้อะ
ใครอยากเอาเบอร์เกอร์ของเล่นบ้างคะ เบอร์เกอร์ของเล่นค่ะ
นี่
ไม่ได้ค่ะ ทำคนหล่อค่ะติดป้ายคนหล่อไว้ก่อนติ้ง
ทำไมคะ เอาติดป้ายคนหล่อให้ก่อน ป๊าป๊าเอาได้ไหมคะป๊าเป็นคนหล่อป่ะ
เอาได้ค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ใครอยากกินเบอร์เกอร์ของจริงบ้าง ใครอยากกินเบอร์เกอร์ของจริงบ้าง
ติดป้ายคนหล่อ โอเค
ไม่ได้ต้องติดป้ายคนหล่อไว้กู
สีผม
ติดป้ายคนหล่อไว้แล้วค่ะ
ยีวอนนะครับ มี 6สี ใครอยากทำผมสีไหนจิ้มสีนั้น
กินคะใครอยากกินคะใครอยากกิน
ใครอยากกิน
ใครอยากกินคะ
ใครอยากกินกัน
ได้กินได้เลยนะคะ
นี่สีผมโซดาพับ
ใครอยากกินบ้างคะใครอยากกินใครอยากกิน
อ่ะ สีที่ผมแนะนำนะใครผมดำ
ใครอยากกินบ้างคะใครอยาก
ป๊าป๊าค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
พี่โสอยากกินค่ะ
เอาแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้เราขายแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขายฮอทดอกฮอทดอกอันยาวๆ อ่ะมีรูปป๊าป๊าด้วย มีรูปคนหล่อ
พี่ ซูสามารถพี่ซูอยากกินนะแล้วก็ สามารถส่งให้พี่ซู
เวลายูจินอยู่เนี่ยผมไม่เคยขายของได้เลย
ส่งให้ป๊าป๊าแล้วก็ อยากกินเอาไปแล้วก็
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย
พี่เราก็ร้องไห้แล้วก็ป๊าป๊าได้นะ
ตั้งแต่ขายสบู่ตั้งแต่ขายแบรนด์เลขนะ
ค่ะ
ใครอยากกินคะ
เหมือนเดิม
ใช่ค่ะผู้ชาย
ยิ้มมาส่งนะ
ตั้งแต่ พูดไม่รู้เรื่องจนพูดรู้เรื่อง
แบบพี่ซูบอกว่าเอาค่ะ
เอาค่ะ
ป๊าป๊า ตังค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคบ้านจะขายสีผม
เย้
โอเค
ไม่ได้ค่ะ วันนี้วันเกิดป๊าป๊าค่ะพี่สูไม่ใช่วันเกิดพี่สูค่ะ
เป็นจุด อยู่เฉยๆเลยนะเพราะจะขายสีผมนี่ครับสีผมที่ผมย้อมแล้วติดเลยคือ
วันนี้วันเกิดป๊าป๊านะ
ใช่สีแดงนะใครที่ผมดำอยู่นะดำอยู่ก็คือใส่แดงก็คือแดงเลยนี่เดี๋ยวให้ดูแกะให้ดูนะครับ
แกะให้หนูหน่อย
นี่ จากผมดำๆก็คือแดงได้เลยทันทีด้วยตัวนี้นะครับ
อันนี้เสียอะไรคะไม่ได้ค่ะอยู่นิ่งๆวันนี้วันเกิดป๊าป๊าไปเลยค่ะไม่ดูไม่ต้องเลยค่ะ
แล้วก็ แต่ละสีนะข้างกล่องจะมีให้ดูนะครับว่า ครั้งแรกจะเป็นสีอะไรครั้งสองเป็นสีอะไรนะครับจากผมไหนเป็นสีไหน
วันนี้วันเกิดป๊าป๊าค่ะพี่สู
ก็จะสวยมาก
พี่สูร้องไห้ไปเลยค่ะเพราะว่าวันนี้วันเกิดป๊าป๊า
นี่ครับเบอร์03สีแดง สวยมาก
แกะให้ดูหน่อย
นี่ครับในกล่องจะมีผ้ากันเปื้อนแล้วก็ถุงมือให้เอาไปยุใส่แล้วก็แพ็กเกจแบบนี้นะครับเป็นนวัตกรรมนะครับที่ไม่มีเหมือนใครแน่นอนนะครับ เป็นหวีไหมเนี่ยเป็นหวีในตัวมีที่กดข้างหลัง ในกล่องจะมีคู่มือให้นะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ
นี่ขั้นตอนนะครับบอกไว้ นะครับ
แต่จะแกะให้ดูนะคะ
และความดีงามของ
แต่จะแกะให้ดูนะคะ
ได้ค่ะ